สวัสดีค่ะ ชื่ออายค่ะ
ค่ะ จุ๊บแจงค่ะ
วันนี้สอบรอบงานบริการเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมสำหรับวันนี้
สุดๆ
ตื่นเต้นมากค่ะ <chuckles>
ทั้งสองคนนี้สอบรอบเดียวกันเลย
ค่ะสอบรอบที่
ใช่
4 ค่ะรอบสุดท้ายของวันเลยค่ะ
รอบที่สี่
ใช่
เป็นไงบ้างวันนี้หลังจากที่นานนมมากเลยกว่าเราจะได้สอบแล้วมาเจอบรรยากาศจริงแล้วก็การทำข้อสอบวันนี้มีความรู้สึกเป็นไงเอาความรู้สึกก่อนเลยนะ
ยากพอได้อยู่ค่ะ <chuckles>
<laughs>
ตอนแรกก็แอบเครียดนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง แล้ว
ใช่
สถานการณ์จะเป็นยังไง อะไรยังไง กลัวทำผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ก็
อืม
แต่พอสอบได้ก็โอเคโล่งแล้ว <chuckles>
ก็พอได้
หลังจากที่เราได้ขึ้นไปสอบยังห้องจริงเป็นไงบ้างมีความกดดันหรือมีความกังวลมากไหมจาก
<chuckles>
เหงื่อ
ก่อนที่จะเข้าไปทำข้อสอบจริง
เหงื่อออกค่ะ
เหงื่อออกทั้งที่แอร์เย็นมาก
แอร์เย็น มาก แต่เหงื่อออก
<laughs>
ค่ะ พยายามไม่คิดอะไรมาก พยายามเหมือนเราทำข้อสอบปกติอยู่ที่บ้านของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าลดความกดดัน
ใช่ค่ะ
<chuckles>
แบบทำเหมือนอยู่โรงเรียน
อืม
ใช่
น่ะค่ะ
อือฮึข้อสอบโรงเรียนกับข้อสอบที่นี่มีความคล้ายคลึงกันมากแค่ไหนฮะ
<chuckles>
ข้อสอบโรงเรียนน่าจะยากกว่า
ว้าวโอ
<chuckles>
จริง ๆบทสนทนาหรือเติมคำก็ไม่ได้ยาวเหมื
เค
ใช่
อนตัวอย่างที่อาจารย์ให้ทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสั้นกว่า แล้วก็เหมือนจะง่ายกว่าค่ะ คำศัพท์ก็เหมือนเดิม ๆ ที่เราเจอมา อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ยังไม่เจออะไรแปลก
ครับ
ๆ <chuckles>
ใช่ ก็ไม่ค่อยเจออะไรแปลก
เออ
ๆ เท่าไร
คิดว่าเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วละครับว่าตอนนี้นักเรียนสองคนได้คะแนนเท่าไหร่ครับคะแนนเต็ม100คะแนนจากในระบบเนาะ
ค่ะ
ได้คะแนนเท่าไหร่กันครับ
ได้ 65 ค่ะ
ค่ะ 65 เหมือนกันค่ะ
กอดคอกันขึ้นไปสอบแล้วก็
<chuckles>
รอเพื่อนด้วยนะรอเพื่อนด้วยรอกลับพร้อมกันซะด้วยนะครับเอาสัก1-2ข้อสิ่งที่เราคิดว่าเราเจอแล้วมันยากสำหรับเราในการสอบวันนี้คิดว่าคืออะไรฮะ
ที่ยาก ยากใช่ไหมคะ จะเป็นเติมคำ
เติมคำ
ใช่ค่ะ แล้วเจอหลายข้อมาก ก็ ดูไวยากรณ์เอาค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าถามว่าจำได้ไหม ตอนนี้จำไม่ ได้
<laughs> เพิ่งลงมาใหม่
ใช่ค่ะ
สดๆร้อนๆเลย
ตื่นมา
สำหรับอีกคนนึงแหละครับเป็นยังไงที่ยากที่สุดสำหรับ
ก็เติมคำเหมือนกันค่ะพวกแบบไวยากรณ์
อ่ะฮะ เติมคำ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อสอบฟังบางทีแบบฟังไม่ทัน <chuckles> จริง ๆ อะ
อือฮึ
ฟัง 2 รอบก็ยังฟังไม่ทัน เงี้ยค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบสอบแท็บเล็ต แล้วคือข้อสอบฟังอะค่ะ มันจะฟังได้แค่ 2 ครั้ง คือ
ครับ
เราไม่สามารถ เหมือนกับว่าฟังแล้วเราต้องกดฟังคำตอบอีกอะค่ะ คือมันไม่เหมือน่ในคอมที่ว่าฟังปุ๊บแล้วเห็นเลย
ใช
อันนี้คือฟังแล้วต้องมาดูคำตอบอีกกดฟังใช
ต้องมากดฟังคำตอบอีกรอบหนึ่ง่ใช่ไหมครับ
มันก็เลยแบบไม่ smooth กัน
<laughs>
พอดีหูก็ฟังตาก็อ่านก็เลยแบบว่า
ใช่มันต้องจำคำถาม
สรุป
แล้วก็มาจำคำตอบอีก เงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อยากจะฝากอะไรสำหรับเพื่อนๆโกโกโคเรรังสิตเราสำหรับการทำข้อสอบในวันพรุ่งนี้เรื่องของการเตรียมตัวลองให้นักเรียนทั้งสองคนลองแนะนำเพื่อนที่จะเข้าสอบพรุ่งนี้ดูครับ
ก็ ข้อสอบไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ สู้ๆค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจ
<chuckles> อีกคนนึงล่ะ
อ่านคำศัพท์มาเยอะเลยค่ะเล่มของโรงเรียนก็น่าจะมีอยู่ในนั้นหมดค่ะ
มีค่ะมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว พวกราคา
ใช่ค่ะ
พวกป้าย
ก็เผื่อระยะเวลาเดินทางด้วยค่ะ
ใช่
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับที่จะเข้ามาสอบในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับโรงเรียนโกโกโคเรรังสิตของเราก็มาดูแลนักเรียนทุกวันและทุกรอบจนถึงคนสุดท้ายเหมือนเดิมโอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ